มีหมวก Pirelli ป่ะ หมวก Pirelli อ่ะ
คนนี้นะครับนี่นะครับ ไม่ธรรมดาตอนน้องจูน
ค่อนข้างเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก ที่ชอบเล่นกีฬาหรือชอบทำอะไรที่ ผู้หญิงเขาไม่ค่อยทำกัน ครั้งแรกเลยนะคะที่มาขี่สนาม Thailand Circuit เป็นสนามเริ่มต้นที่ได้มาขี่เลยนะ ก็ ขี่รถเล็ก คือเราขี่กำคลัตช์อะไรไม่เป็นเลย
ปล่อยคลัตช์ดับ จอดรถล้มอะไรเงี้ยครับ แบบสไตล์แบบขี่ไม่เป็นเลยดีกว่า ขี่เป็นแต่ออโต้บิดอย่างเดียวบิดเบรกบิดเบรกอะไรเงี้ยฮะ
เขาเดินมาหาหน้าร้านแล้วก็บอกว่าน้าหนูอยากเป็นนักแข่ง เราก็นึกว่าพูดเล่น เราก็เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิหนูอยากเป็นนักแข่งบอกเฮ้ย จริงเหรอเป็นนักแข่งลำบากนะเจ็บตัวนะสนามแข่งเนี่ยเหมือนสนามรบเลยนะ คราบเลือดและหยดน้ำตานะในสนามแข่งอ่ะ หนูไม่กลัวหนูอยากเป็นนักแข่ง ก็เลยบอกว่าเอาโอเคพรุ่งนี้ตี 5เจอกัน มันก็มานั่งรอหน้าร้านตี 5เขาก็มีความมุ่งมั่น
ก็มีอาจารย์ดิดสอนเราอยู่ แล้วก็มี ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาบอกว่าจะปั้นผู้หญิงให้เป็นลูกกลมๆแล้วเตะทิ้งเหรอ มันไม่มีใครเขาปั้นกันนะ เราก็ ไม่
แรงบันดาลใจเขาคือคนดูถูกนะ ถ้าใครดูถูกปุ๊บเนี่ยโอ้โหมีกำลังฮึกเหิมมากแบบ เขาจะเป็นอย่างนั้น
แต่ก็มีแต่คนคิดว่าหนูไม่น่าจะแบบขี่ได้อะ เพราะว่าล้มแบบบ่อยมากอะพี่ ตอนที่หัดขี่อะคือล้ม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  ที่บ้านไม่สนับสนุนเลยค่ะ ก็คือจะบอกที่บ้านว่า เนี่ยหนูมาขายน้ำที่สนามนะ หนูมีเงินหนูได้เงินด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเราก็มาซ้อมมาขี่รถ พอขี่มาสักประมาณปี2ปี พอได้แชมป์ประเทศไทยรุ่น Naked Bike 500อะค่ะ ก็เอาไปอวดที่บ้านแล้วก็บอกหนูได้แชมป์แล้วนะ หนูแข่งรถนะ ทีแรกแม่เป็นคนเดียวที่รับไม่ได้ แต่คนอื่นก็โอเคโอเค พอแบบถ้าเราชอบก็โอเค
เหมือนเด็กขี่ไปมีดราม่ามีร้องไห้มีอะไรของเขาอย่างเงี้ยตลอดสนุกสนุกของเขาไปถ้าเกิดเขารู้สึกไม่ดี มันก็จะร้องไห้เลยก็มันเด็กอะตอนนี้มันก็เริ่มแข่งใหม่ๆแต่ทุกวันนี้ก็โอเคขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นโตขึ้น รู้จักรับผิดชอบ หน้าที่ตัวเองเยอะ แรกๆยังมีเกเรเกเรบ้างเด็กๆอะนะเดี๋ยวนี้เขารู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไรต้องแข็งแรงต้องฟิตซ้อมเยอะแค่ไหนถึงจะทำเวลาได้
เขาจะเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเอง เวลาก่อนแข่งมันก็เลยเหมือน ทำให้เขายิ่งกดดันตัวเองแล้วก็จะทำให้เขาเครียดก่อนแข่งแค่นั้นเอง แต่พอได้จับรถแล้วเขาจะมีสมาธิกับตรงนั้น
หลังจากที่เขาซ้อมเสร็จเขาก็จะเดินมาหาค่ะ แล้วก็จะมาคุยด้วยบอกว่าหนูทำเวลาไม่ได้เลยทำยังไงดีปรับตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้องเขาจะเวลาก่อนแข่งเขาจะเครียด เหมือนกดดันกดดันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูจะทำยังไงดีหนูจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็แปลกดี
ปิดชิวหน้าไฟแดงดับทุกอย่างจบ คือทุกคนไม่ใช่คนรู้จักกันแล้ว ไม่สนใจแล้วว่า เขาคือผู้หญิงหรือผู้ชายถามว่าความเครียดแต่ละคนมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะรีแลกซ์กันมากกว่าบางทีเครียดๆก็เดินมาคุยกันแหย่กันเล่นหยอกกันเล่น อย่างนั้นซะมากกว่า
แต่ก็ชอบแข่งกับผู้ชายไง ดูหาน้ำมาเติม
ตอนที่ต้องมาแข่งกับผู้ชายก็จะมีคนบอกว่า เออ มั่นใจเหรอคิดว่าขี่เร็วแล้วเหรอที่มาลงรุ่นเนี้ย พอหนูรู้ปั๊บ ได้ จะทำให้ดูแล้วหนูก็ เมื่อสนามพัทยาหนูก็คว้าที่สามมาได้ มันก็ท้าทายมากนะกว่าจะไปถึงตรงนั้นอ่ะ <laughs> มันก็เสียวๆดี
ทุกสนามที่แข่งกับเขาเนี่ย ผมกดดันแต่ในความกดดันน่ะ ผมสนุก ผมมีความสนุก ในความรู้สึกที่ว่า ได้เจอผู้หญิงที่เก่ง คนหนึ่งเลย ถือว่าขี่ได้เร็วมาก
ไปโพเดียม ไปโพเดียมก่อนแล้วโอเค เอาหมวกไว้ไปโพเดียมมึงอ่ะ
แจ๋วเป็นผู้หญิงที่สู้ผู้ชายได้
แต่ว่าแข่งสต็อกหมดแรงกว่า อันนี้ มันทั้งล้มทั้งเจ็บทุกอย่างแบบเหนื่อยอ่ะ ต้องออกกำลังกายต้องทำอะไรแบบ สุดๆอ่ะในชีวิตหนูก็ไม่เคยแบบ คิดว่าตัวเองจะ มีความรับผิดชอบได้ขนาดเนี้ยพอยิ่งใส่หมวกลงสนามพอได้ขี่มันรู้สึกแบบ มันเป็นอะไรที่ท้าทายมีความสุขสนุกทุกครั้งที่ลงไปอย่างเงี้ยจากที่เราเครียดข้างบนนะพี่พอลงไปขี่ในสนามเรารู้สึกแบบทุกอย่างออกไปหมดเลยอะ หนูว่ามันเปลี่ยนชีวิตหนูมากอะเปลี่ยนตั้งแต่เรื่องระเบียบวินัยอะไรต่างๆทุกอย่าง ให้หนูโตขึ้น
คิดถึงชีวิตวัยรุ่นแบบที่เพื่อนๆเขามีอิสระไหมครับ
คิดถึงไหมไม่นะคะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่แบบว่าได้ก้าวเข้ามาในสนามแล้วก็มีผู้จัดแต่ละสนามไม่ว่าจะเป็นสนาม Thailand Circuit สนามพัทยาสนามช้าง International ก็ คือทั้งหมดอะให้โอกาสเราทุกคนนะคะให้เราแบบว่า ได้มีประสบการณ์ต่างๆอะค่ะก็รู้สึกว่า โชคดีมาก รู้สึกว่าเรามาอยู่เราเหมือนน้องหรือเหมือนพี่คนหนึ่งที่แบบทุกคนให้ความรักเรา เราก็ พอเข้ามาในพีทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ Les Oil นะคะที่ให้สปอนเซอร์เราเขาก็รักเราเหมือนลูกเหมือนแบบเหมือนหลานเหมือนลูกเขาอะไรเงี้ย สำหรับผู้หญิงที่จะมาขี่นะคะก็อยากจะบอกว่า ไม่ว่าใครจะดูถูกหรือว่าคิดว่าเราทำไม่ได้แต่ขอให้เราคิดว่าตัวเราทำได้ค่ะ กว่าจะมาถึงจุดนี้มันก็ต้องโดนคำดูถูกเยอะนะคะก็อยากจะบอกว่า มันไม่มีอะไรง่ายอุปสรรคกับ อุปสรรคกับอะไรนะ ความท้ออะท้ออะไรนะ นั่นแหละมันก็ใกล้ๆกันนะพี่ เราก็มองทุกอย่างเป็นอุปสรรคไปก็ได้ที่เราต้องผ่านมันไปให้ได้อย่างเงี้ย งงดิ พี่หนุ่ยอะ
แพ้ แพ้อ้อย
บ้า
จริง อ้อยกี่ดี
พี่หนุ่ย
หนุ่ยเขาฟัดกับเนเน่
คือเหมือนสองศพไม่มีแรง
ก็คือน้อง
ป้าไม่ไหวแล้วนะ ป้าไม่ขี่รถจะ2 ปีป้าจะตาย เข้าห้องก่อนได้นะคะ
เข้าห้องก่อนมันเย็นปะ
เดี๋ยวตามไปที่นู่นเลยนะเว้ย